นายพูนศักดิ์วานิชวิเศษกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยนางสายสมรวานิชวิเศษกุล รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร นำชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ของสภากาชาดไทย จำนวน สองร้อยหกสิบ ชุด พร้อมน้ำดื่ม ไปมอบให้กับประชาชนที่พักอาศัยอยู่ที่บ้านปทุมวาปี หมู่ที่ หก และบ้านทรายทอง หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลปทุมวาปี อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร ที่บริเวณจุดตรวจทางเข้าหมู่บ้าน บ้านปทุมวาปี อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร โดยมีนายวรสรป้อมชัยยา นายอำเภอส่องดาวเป็นตัวแทนรับมอบ ซึ่งทั้งสองหมู่บ้านได้ถูกปิดตามคำสั่งจังหวัดสกลนครที่ สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้ามมิให้ผู้ใดเข้าหรือออกนอกพื้นที่ เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นเวลา สิบสี่ วัน ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน ถึงวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้จัดตั้งจุดตรวจ หก จุด พร้อมจัดเจ้าหน้าที่ควบคุมดูแล และอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆแก่ประชาชน ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
สำหรับสถานการณ์
โดยนายพูนศักดิ์วานิชวิเศษกุล
แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะครับของจังหวัดสกลนคร
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครกล่าวว่า
ขณะนี้ก็อยู่ในขาขึ้นนะครับ
คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสกลนคร
แต่ไม่มากนัก
ได้ติดตามสถานการณ์และประเมินความเสี่ยงของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด
ก็ไม่ถึงกับ น่าตกอกตกใจนะครับ
สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอส่องดาวอย่างใกล้ชิด เพื่อจำกัดวงการแพร่ระบาด ซึ่งได้รับความร่วมมือจากประชาชนที่ถูกกักตัวเป็นอย่างดี โดยประชาชนมีความเข้าใจต่อสถานการณ์ และทราบถึงเหตุจำเป็นในการปิดหมู่บ้านดังกล่าว นอกจากนี้ยังมีประชาชนที่ทราบข่าวการปิดหมู่บ้านดังกล่าว ทยอยนำอาหารและน้ำดื่ม มาสมทบกับการช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างต่อเนื่องอีกด้วย สอนชัยศรีสถาน สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนคร รายงาน